ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว รถไถอิเซกิมือ สอง ของดีจาก เจ พี ที รถไถ เอ็น ที ห้าสี่สอง สี่สอง แรงม้ามาพร้อมกับใบดัน วิ่ง สองพันสองร้อย ชั่วโมง รถไถ สี่ ปี ดีขนาดไหน ดียังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย สวัสดีครับ ผมบอลจาก เจ พี ที นะครับ วันนี้ หนึ่ง นาทีกับ เจ พี ที มาอีกแล้วนะครับสำหรับรถไถมือ สอง ของดีจาก เจ พี ที มาอีกแล้วครับ คันนี้นะครับ เอ็น ที ห้าสี่สอง สี่สอง แรงม้ามาพร้อมกับใบดันนะ ซึ่งรถคันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบแปด ชั่วโมงนะครับคันนี้นะครับจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประมาณ สี่ ปีนะ แต่ว่ารถนะครับผลิตปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วส่วนต่อมานะครับสิ่งสุดท้ายที่เราทำคือเราทำสีเก็บงานให้นะครับ เก็บงานให้ทั้งหมดนะครับคันนี้ถือว่าทำไปค่อนข้างเยอะทีเดียวแต่พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราให้สตาร์ทรถให้ดูกันเลยมา คันนี้ไม่มีหม้อพักนะครับอ่าเสียงจะไหนหนึ่งเร่งเครื่องหน่อยโอเคเอาลง เร่งเครื่องเร่งเครื่อง อ่าผ่าหลังวิดีโอโอเค ไปเลย นี่นะครับคันนี้นะครับ เอ็น ที ห้าสี่สอง สี่สอง แรงม้ามาพร้อมกับใบดันนะคันนี้นะถือว่าเราปรับปรุงมาให้พร้อมใช้งานแล้วนะครับ วิ่งอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบแปด ชั่วโมงนะสำหรับคันนี้นะถ้าใครสนใจเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรานะครับ เจ พี ที ไม่เคยกอไม้นะครับ อะไรทำก็บอกว่าทำนะครับ มีอะไรทุกชิ้นมีช่างให้บริการนะครับ ดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าเราจะโกหกหรืออะไรนะครับสำหรับคันนี้นะครับเราขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้าใครสนใจก็ทักเรามาได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ เจ พี ที อะไรทำก็บอกว่าทำไม่เคยกอไม้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักเรามาได้เลยนะ